ที่สุ่มผลปีศาจใน Blox Fruits มีผู้เล่นมุ่งหน้ามาสุ่มผลกับพ่อค้ามากมาย เพื่อที่จะตามหาผลปีศาจดีๆสักผล แต่วันนี้พวกเขาจะได้พบกับฝันร้าย ผมจะทำการฆ่าพวกเขา เขาจะไม่มีทางรู้ตัวเลยเพราะผมซ่อนอยู่บนต้นไม้ ก่อนไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครไม่กดเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นอะไร นี่นะ อย่างแรกเราแอบที่ตรงนี้นะครับ รอคนมาสุ่มผลแล้วก็คอยฆ่าเขานะ เฮ้ย เฮ้ย มีคนสุ่มเลยผลสปินเห็นป่ะเพิ่งมาเมื่อกี้เลย เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย เอาไม่ตายอ่ะ เอาเขาปิด พี พี อยู่ โอ้โหจบแล้ว เดี๋ยวเราดัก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 คนอื่นก่อนนะครับ เฮ้ย เอาเมื่อกี้เขาถือผลอยู่ <laughs> ผลผลมันหายเลย แสดงว่า พี พี มันเปิดได้แล้วนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาไม่ได้สุ่มเหรอเขาถือออกมาเหรอ นี่ไงมันสุ่มได้ผลยาง อย่าบอกนะว่าจะสุ่มคนนี้จะสุ่ม มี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 คนมาอีก มีคนมาอีก มาแล้วมาอีกแล้วไม่อุ้ย คนนี้เวลตันแน่นอนโอ้ยมันนัวมันนัวกันเอาไซบอกวีซีบอเอาเอาเปิดยับเลยเอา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 โอ้ยโดนเปิดอ๋อตายเฮ้ยมีคนมาสุ่มผลสุ่มผลสุ่มผลเอาได้เอ้ยตาย <laughs> มันตาย <laughs> เอ้ยมันตายแล้วมันได้ผลน้ำแข็งอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนคนไหนคนไหนคนนี้คนนี้ได้ผลน้ำแข็ง <laughs> มีคนจะมาสุ่มผลไหมเฮ้ยผลแสงผลแสงนี่ว่าไงผลแสงสุ่มผลแสงสุ่ม มองรอบๆมันมองรอบๆว่าว่าจะมีใครฆ่ามันไหมผมว่ามันน่าจะระแวงคนฆ่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันมองรอบๆนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้คนนั้นมันถืออะไรของมันวะเฮ้ยเขาสุ่มหมอเขาสุ่มหมอสุ่มผลสุ่มผลแน่เลยสุ่มปะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันมันได้ผลไดมอนด์เมื่อกี้ <laughs> คนที่สองนะโดนที่โดนเราฆ่าดึงดึงดึงดูหน้ามันดิ คือผมไม่เข้าใจว่ามันเดินวนไปวนมาทำไมต้องหลายรอบมันรอให้คนมาสุ่มผลให้หรอมันก็สุ่มเองได้แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยมันได้ผลไปเนี่ยตายตายมันทำอะไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้มันสุ่มผลเนาะหรือว่ามันเอาผลออกมาเล่นวะมันตายคาผลบาเรียเลยโอ้โหมันมีแต่คนหน้าฆ่าทั้งนั้นเลยมีแต่ผู้เล่นใหม่ชื่อแบบที่แบบใหม่จริงๆอ่ะสุ่มผลไม่ได้นั้น <laughs> ทำไมมันมาแย่งกันฟาร์มอยู่เกาะลิงวะผมไม่เข้าใจหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด <laughs> แม่งอยู่เกาะลิงกันครึ่งเซิร์ฟอ่ะผมจะเข้าไปสังหารหมู่เลยผู้เล่นใหม่โคตรเยอะอู้แม่งโคตรเยอะดูดิเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนฮึบ ปัง <laughs> นี่สังหารหมู่เขากำลังสุ่มผลหรือเปล่าคนนี้ตายนะ โอ้ยเขาเห็นเราเขาเห็นเรา <laughs> เนี่ยผลอะไรเขาเห็นเราอ่ะเขามีเห็นเอ้าเห็นมันเห็นว่าไงไปสุ่มเลยเราไม่ฆ่านายหรอกไปสุ่มเลยเฮ้ยได้ยังเฮ้ยได้ได้ช็อปนี่ <laughs> ได้เขาได้ผลช็อปนะแตกเลยผู้เล่นมาหนึ่งคนผลแสงสุ่มผลแน่นอนโดนแน่ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้ผลหนามเอ้าทำไมฆ่าไม่ได้จะบอกนะว่าคนนี้เพิ่งตาย เอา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 เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะมันโปเหรอ เอ้าอยู่อยู่ใต้ดินเฉยหรือว่ามัน ping วะอ๋อผมผมว่ามัน ping แน่นอนเลยขอให้นายได้ผลดีๆต่อให้นายได้ผลดียังไงนายก็เก็บไม่ทันเพราะว่าเราจะฆ่านาย เฮ้ยได้ไฟได้ไฟ <laughs> ตายโอ้ยคนน่าสงสารเฮ้ยทำไมคนนี้เอาว่ายว่ายน้ำมาจมน้ำเอาว่ายน้ำเอาว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรของมันวะ เฮ้ยคนเต็มเลยคนนี้อ่ะคนนี้สุ่มได้ผลสปินนี่ตายตายสุ่มเหรอคนนี้สุ่มได้ผลอะไรเอ่ยเราจะเราจะไม่แอบแล้ว เราจะฆ่าต่อหน้าเขาเลย อ่าเปิดเราเปิดเรา คนนี้คนนี้คนนี้จะสุ่มคนนี้จะสุ่ม เฮ้ยได้ผลเกลือตุ๊บ <laughs> มันได้ผลอะไรอะผลบอมปะ อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะพ่อหนุ่มผลเพชรเขาหวังจะหลุดพ้นจากผลเพชรแล้วไปใช้ผลอื่นนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้เขาไม่สมหวังด้วยการฆ่าอะไร ผลแมกมาอุ้ย อุ้ยอุ้ยคนเมื่อกี้ได้ผลแมกมาแล้วผลแม่งอย่างดีเลยตัวเขาใช้ผลเพชรอยู่อะ no แมกมา <laughs> sorry bro <laughs> ขอโทษ ขอโทษนะนาย no <laughs> ไปยืนอออะไรกันตรงนั้นทั้งสามคนนั้นอ่ะไอ้หนุ่ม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 หนุ่มสุ่มผลหนุ่มสุ่มผลเร็วมันใช้ผล rework นะคนนี้มันจะได้ผลดีกว่าหรือเปล่า หุ้ยผลไฟไม่ตายไม่ตาย ตายแล้ว <laughs> มันเก็บทันไหมวะ จริงๆตอนนี้เขายังไม่ได้ซูมผลนะครับผมแค่เห็นสัตว์เลี้ยงเขาเป็นผลไฟนะคือเข้าใจผิดมือข้างขวาเขายังไม่ได้ถือผลเลยนะครับโคตรมั่วเลยตอนนี้สงสัยเบอร์ตอนนั้นทำไมมัน slow motion ขนาดนั้นเน็ตมัน ping ขนาดไหนเนี่ย เฮ้ยกำลังสุ่มกำลังสุ่มมันไม่ได้เปิด พี พี กันแน่เลยเฮ้ยอะไรอะ ทำไรอะเอ้ยไอคนนี้สุ่มได้ผลท้าแต่มันไม่ได้เปิด พี พี นะครับแต่คนนั้นผมฆ่าไปเป็นผลอ่าสปริงเออ มันเปิด พี พี ไอคนนี้เปิด พี พี หมายความว่าไงมันจะฆ่าคนนี้หรอ เปิด พี พี มาทำไมหืมหืม อะไรอะผลชอบตาย <laughs> ผลชอบมันได้ผลชอบแล้วมันตายเลย ลุ้นลุ้นลุ้นมึงตายแน่กูบอกเลยเฮ้ยผลสโมกปุ๊บตายตายสอง <laughs> ตายแม่งตายสองคนเลยเมื่อกี้มันเอาผลสโมกออกมาโชว์นะครับแสดงว่ามันสุ่มสุ่มได้ผลสโมกนะเอางงงงอยู่กูตายได้ไงวะ สุ่มหรือยืนเฉยๆวะเนี่ยเขาสุ่มเขาสุ่มได้ผลไฟ <laughs> ตาย <laughs> พบเป้าหมายกำลังสุ่มผลสุ่มหรือเปล่าเขาสุ่มอยู่ได้ผลเลยเอ่ยเอ้าอะไรของมันวะเหมือนจะสุ่มแต่ก็ออกไอหมอนี่จะบอกนะว่าจะสุ่มผลไม่สุ่มหรอ ว้าตาย <laughs> มันโดนต่อยกันตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเข้าเซิร์ฟปุ๊บมีคนยืนในตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะเขามาเยอะแม่หนูนี่ทำไรอะแม่หนูนี่ทำไรสุ่มแน่เลยตายหมดนะยืนยืนกองกันอะ เฮ้ยสุ่มแล้วสุ่มแล้วผลฟาคอนตาย ไอไอคนสุ่มได้ตายมันตายคนเดียวด้วยนะประเด็นงงงงผลโมจิจากไหนวะเฮ้ยมีคนเปิด พี พี เปิด พี พี เปิด พี พี ทำไมตายดีอย่างเงี้ยหมอนี่มันโดนบอลลิงฆ่าตายเมื่อกี้ผมเห็นมันโดนบอลลิงฆ่าตายผมไปช่วยมันฟาร์มดีกว่าเอ้าได้ยังเออเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้หมอนี่จะมาสุ่มผลไม่น่าสุ่มมันสุ่มไม่ได้งั้นก็ตายงั้นก็ตายนี่ไงพี่เขาว่าพีทฟูด <laughs> มีแต่พวกขอผลหืมหืมพวกขอผลเห็นตรงนู้นปะมันปั่นกันผมจะต่อยไปทีเดียวตายนะน่าจะตายสามตัวนะครับปัง <laughs> ตายตายสามตัวเลยคือแบบบัตรเดียวจอดมาเรามาสุ่มผลให้เขากันดีกว่านะครับเดี๋ยวหาว่าเราใจร้ายเกินผลไฟดีอยู่มาถ้าอยากได้ผลไฟเอานี่ไอ้นี่ไอคนนี้ใช้ผลกิโลเอาไปนะเอาไปกินเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่านอนดึกล่ะบ๊ายบาย